พี่เท้งมาตราดเพื่ออะไรคะ
3ข้อสั้นๆครับมาให้กำลังใจมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็มาทำหน้าที่ในฐานะสสในการเสนอนโยบายที่เป็นทางออกอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของจังหวัดตราดในอนาคตครับ ครับก็ได้เก็บเกี่ยวมาหลายๆประเด็นนะครับนอกจากที่มาเข้าพื้นที่กับทางพี่โอนะครับก็มีสสพรรคประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในโซนภาคตะวันออกเนี่ยมาร่วมกันอีกหลายคนนะครับอย่างแรกเนี่ยคือการช่วยเหลือเยียวยาเฉพาะหน้านะครับเราเองก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดศูนย์ประชาชนอาสา นะวันนี้ได้สิ่งของรับบริจาคไม่ว่าจากจังหวัดระยองชลบุรีนะครับแล้วรวมถึงอีกหลายๆจังหวัดเนี่ยมามอบถึงไม้ถึงมือให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะแต่ต้องบอกว่าทางจังหวัดตราดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ยังมีความปลอดภัยนะครับมีจุดปะทะเนี่ยน้อยกว่าในโซนอีสานตอนใต้นะและตอนนี้เนี่ยทางศูนย์พักพิงเนี่ยก็ได้ปิดหมดแล้วนะครับประชาชนเนี่ยก็ทยอยกลับเข้ามาในพื้นที่นะครับสิ่งที่ผมได้รับยินเสียงสะท้อนมาซึ่งทางพี่โอประสานมาว่าวันนี้เรามาลงในจังหวัดตราดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักอีกหนึ่งข้อคือการมองไปข้างหน้า นะมองไปข้างหน้าในที่นี้ก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สงบนะฮะยังมีในเรื่องของการปิดด่านชายแดนนะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องการค้าชายแดนเนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องที่เราจะต้องติดตามต่อว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติสุขที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำประมงเกษตรการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็การค้าชายแดนต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่วันนี้เนี่ยเราได้รับเสียงสะท้อนมานะที่จะไปผลักดันต่อแต่จริงๆก็มีข้อเสนอหลายๆอย่างเนาะพี่โอเดี๋ยวให้พี่โอลองเล่าให้ฟังนะว่าวันนี้เนี่ยได้ยินเสียงสะท้อนอะไรมาบ้างครับ
หลังจากในสถานการณ์ของความยุ่งยากเนี่ยนะครับชีวิตเองก็ต้องเดินต่อเนาะแล้วคนก็อยากต้องการชีวิตที่มีความหวัง แล้วก็อย่างที่ทางผู้นำฝ่ายค้านบอกแล้วนะครับ ว่าเราก็อยู่ในฝ่ายพรรคการเมืองฝ่ายค้านใช่ไหมครับผมเองได้เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็ห่วงใยพี่น้องชาวตราดเราก็อยากใช้กลไกทั้งหมดที่ผมมีหรืออย่างพรรคของเราที่มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทบาทของผู้นำฝ่ายค้านบทบาทของกรรมาธิการต่างๆ ที่เรามีเพื่อนสสที่อยู่ในกรรมาธิการต่างๆ ก็อยากที่จะได้นำมาใช้เป็นพลังของการที่จะช่วย กอบกู้ชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวตราดนะครับให้กลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจก็ดี ประเด็นเรื่องของปัญหาแรงงานก็ดีนะครับประเด็นในเรื่องของประมงก็ดีเท่าที่เราได้พูดกันทุกวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับก็ตั้งใจที่จะให้ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านสสของพรรคของเราเองเนี่ยมาได้ยินปัญหาแล้วก็ได้เป็น ส่วนหนึ่งของเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวตราด
นะครับก็ในส่วนของประมงเองนะกฎหมายตอนนี้ก็อยู่ในชั้นกรรมาธิการร่วมซึ่งเดี๋ยวมีความคืบหน้าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะก็มีความคืบหน้าอย่างไรจะกลับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดตราดนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่เคยประกอบอาชีพประมงแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยจากกฎหมายที่ผ่านมาก็จะได้มีอะไรมาอัปเดตให้เกิดความคืบหน้าว่าเราจะกลับมาประกอบอาชีพเราได้หรือไม่อย่างไร นะครับในส่วนของผู้ประกอบการต่างๆที่ได้รับผลกระทบมาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ขาดคนหรือขาดแรงงานนะครับเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับการขาดตลาดนะเพราะได้รับผลกระทบจากการที่เราส่งออกไม่ได้ นะครับส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการขาดแหล่งเงินทุน นะในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่จะช่วยประคับประคองธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมอย่างน้อยๆถ้ามีมาตรการนะครับที่ช่วย support สายป่านของเราให้ยาวขึ้นนะก็จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยอยู่รอดได้ นะวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับข้อเสนอมาหลายๆอย่างที่ค่อนข้างเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมพอสมควรจากตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมหรือว่าหอการค้าในจังหวัดนะก็เดี๋ยวจะไปสะท้อนต่อไปขับเคลื่อนต่อในเวทีกรรมาธิการนะวันนี้ก็มีสสที่สสวรสนะฮะที่อยู่ในกรรมาธิการการเงินคือเราองค์ประกอบวันนี้มาค่อนข้างครบนะก็เชื่อว่าจะสามารถช่วยกันผลักดันการแก้ปัญหาในจังหวัดตราดได้ครับ
ไม่ต้องถึง100หรอกครับ ข้าคนเดียวก็ไหว
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin.
ไม่นึกว่าเจ้าหนุ่มนี่จะมีความกล้าขนาดนี้
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ